ได้มาแล้วแมงกะพรุนหัวกระสุน เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
เห็นคนรีวิวแมงกะพรุนหัวกระสุนกันเต็มหน้าฟีดป้ากับเด็กๆก็เลยอยากลองกินบ้าง แม่ก็เลยจัดแมงกะพรุนหัวกระสุนมาให้หนึ่งกิโล ตอนแรกนึกว่าแค่ล้างน้ำแช่น้ำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็กินได้เลย แต่ความจริงคือยังกินไม่ได้เพราะมันเค็มมาก แม่ก็เลยเอาแช่น้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นเป็นอาทิตย์จนเกือบลืมกิน ช่วงนี้ป้าเคลียร์บ้านจัดบ้านครั้งใหญ่ พอป้ามีโปรเจกต์จะลดน้ำหนักอย่างจริงจัง แม่ก็เลยอาสาทำแมงกะพรุนหัวกระสุนให้ป้ากิน ตอนกำลังจะลวกแมงกะพรุนก็อยากรู้ว่าแมงกะพรุนหัวกระสุนหนึ่งกิโลจะได้กี่ชิ้น ก็เลยลองนับดูได้ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้น พอตั้งน้ำในกระทะให้ร้อนแล้วก็ใช้นาฬิกาจับเวลาลวก สามสิบ วินาที ด้วยความที่เรามือใหม่ในการลวกแมงกะพรุนหัวกระสุน ก็กลัวว่าแมงกะพรุนจะหดก็เลยลองลวกทีละอัน พอลวกจริงก็กลัวจะไม่สุก ก็เลยลวกเกิน สามสิบ วินาที ลวกตัวแรกแมงกะพรุนหัวกระสุนก็หดลงตัวเล็กลงมาก พอลวกแมงกะพรุนหัวกระสุนตัวที่สองก็เลยลองจับเวลา สามสิบ วินาทีแบบเป๊ะๆ ลวกครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหดลงมาก ป๊าบอกว่าครั้งนี้ให้ลวกแมงกะพรุนหัวกระสุนแค่ห้าอันก็พอ พอที่เหลืออยากเก็บไว้ทำเมนูอื่น แล้วก็อยากจะเผื่อเอาไว้ให้มิลากับมาเวลกินด้วย พอลวกแมงกะพรุนหัวกระสุนมาถึงตัวที่ห้าก็รู้สึกว่าตัวนี้ลวกดีที่สุดเลยค่ะ พอดูจากไซส์แมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วมันยังใหญ่เหมือนเดิม ส่วนน้ำยำเราซื้อมาเลยค่ะ เป็นยำปลาแซลมอนปลาร้าพอจัดแมงกะพรุนหัวกระสุนใส่จานแล้ว ก็เอายำปลาแซลมอนปลาร้ามาเรียงจัดใส่จานให้สวยงาม ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำน้ำยำเอง พอป๊าบอกว่าอยากจะกินยำแมงกะพรุนหัวกระสุน แต่คิดไปคิดมากลัวว่าทำน้ำยำเองแล้วจะไม่อร่อย ก็เลยคิดว่าสั่งมาน่าจะชัวร์ที่สุด ขั้นตอนสุดท้ายของการทำก็คือเอาน้ำยำปลาร้ามาราดใส่แมงกะพรุนหัวกระสุน จัดใส่จานเสร็จแล้วดูน่ากินมากค่ะทุกคน ส่วนป๊าป๊าก็จัดเรียงชั้นวางในบ้านเสร็จพอดี บ้านก็ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยำแซลมอนแมงกะพรุนหัวกระสุน กลิ่นปลาร้าหอมมาก